เออ ไม่ให้เราจับนะ เขาให้แต่พี่เพลงเขาจับอย่างเดียว
ฮัลโหล ฮะ พ่ออยู่นะ มอไซค์คันดำ เพิ่นไล่หมาหนี ฮะ อยู่บ้านยาย หนูขึ้นมา
มา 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 มา
เอาก็ขึ้นมาเด้ ขึ้นมาหามา ฮะ บ่โดน บ่รู้คือกัน ตัดหญ้า
ดูไล่หมา ดูไล่หมา ไล่หมาดิ ไล่บ๊อกบ๊อกดิ ไล่เลย
พ่อจะกลับ แค่นี้แหละ
มานี่ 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 เป็นเจ้าเข้า
มาถอนหญ้าเร็ว มาถอน
มันไม่ให้จับนะ มา อ่ะ ดูพี่เพลง ดูพี่เพลง ขอดูด้วยพี่เพลง เห็นไหม
อย่าเหยียบ เดี๋ยวหัก บอกว่าให้เอามีดกระตามา
เออ
เอาถอนหญ้า
ไป ไปเก็บของ
ไปเลย ไปเลย
ล้ม ล้ม เพลงจับน้อง
ลมหัวแตก
มา มานี่มา อู้
พูดน่ะ บักแขมี บักแข้งมีอยู่ เก็บไปจังหน่อย
นั่ง นั่ง
บ่เอาดอก ไม่มีคนกินหรอก
จ้า แม่หลวงไม่อยู่ ไม่มีใครพาทำ